ไปดูคนละครึ่งเฟสสองกันบ้างค่ะ หลายคนรอแล้วนะคะ สิบหก นี้เตรียมที่จะกดมือถือเข้าไปสมัครนะคะ
อืม
เพราะเห็นเฟสแรกเนี่ย สิบ ล้านคนแรกเขาใช้กันกระหน่ำไปหมดแล้ว
แป๊บเดียวเองนะครับอืม
นะคะทีนี้ร้านค้าในจังหวัดจันทบุรีสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งจำนวนมากค่ะ ส่วนทางด้านท่านคลังจังหวัดก็ออกมาเปิดเผยนะคะ ว่าผลตอบรับดีเลยทีเดียว และก็มีการเชิญชวนนะคะ ให้ร่วมลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสสอง สิบหก ธันวาคมนี้ค่ะ นางปนัดดาทองศรีค่ะ คลังจังหวัดจันทบุรีได้ให้ข้อมูลนะคะ ว่าจังหวัดจันทบุรีมีร้านค้าสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งมากกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ร้านค้า สร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในจังหวัดได้ถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท เนื่องจากว่าโครงการคนละครึ่งนั้นนะคะ มีผลตอบรับที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็เป็นแรงจูงใจให้คนไทยเนี่ยมาใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น กระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีการเชิญชวนผู้ที่สนใจนะคะ สมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งค่ะ ปุ๊กเชื่อค่ะว่า ห้า ล้านคนเนี่ยแป๊บเดียวเอง
อืมแป๊บเดียวเท่านั้นเลย
ดูจากในส่วนของการลงทะเบียน ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ในส่วนของ สิบ ล้านคนแรกนะคะ แค่ไม่เวลาแป๊บเดียวหมดแล้ว หลายคนเตรียมที่จะลงทะเบียนอยู่
ครับ
ทีนี้หลังจากที่ครม.ก็เห็นชอบขยายโครงการเฟสสองนี้นะคะ ผู้รับสิทธิ์อีก ห้า ล้านคนค่ะ ก็คือรวมจากเฟสหนึ่งและเฟสสองก็รวมกันแล้ว สิบห้า ล้านคนนะคะ ปรับวงเงินจาก สามพัน บาทเนี่ยเป็น สามพันห้าร้อย บาท ก็คือจะเพิ่มให้เฟสแรกเนี่ย ห้าร้อย บาท
ครับ
และคนที่สมัครใหม่ในเฟสสองได้ไปเลย สามพันห้าร้อย บาท
อืม
โดยเริ่มลงทะเบียนในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะคะ หกโมงเช้าคุณผู้ชมคะ เริ่มใช้ก็คือมกราคมไปจนถึงสิ้นมีนาคมสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิม สิบ ล้านคนแรกค่ะ อย่างที่บอกไปก็คือจะได้ ห้าร้อย บาท
ครับ
หลายคนก็แปลกใจ เอ๊ะ ทำไมฉันได้ ห้าร้อย บาท เพื่อที่จะเท่าเทียมกันทั้งเฟสหนึ่งและเฟสสองนะคะ
อืม
ขยายสิทธิ์ออกไปให้ใช้ได้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม โดยที่คุณผู้ชมไม่ต้องเร่งใช้ สามพัน บาทแรกให้หมดภายในสิ้นปีนะคะสามารถที่จะดูเงื่อนไขต่างๆได้ที่เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอทคอม ส่วนผู้ประกอบการเองก็ยังคงสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้นะคะ ตอนนี้มีอีก ห้า ล้านคนแล้วนะคะ ไปรีบไปลงทะเบียนกันค่ะ ไปฟังเสียงท่านคลังจังหวัดกันค่ะ
ในตัวของคนละครึ่งเฟสสองเนี่ยนะคะซึ่งมติครม.ก็เพิ่งออกมาเมื่อวานนะคะเมื่อวันที่แปดธันวานะคะก็จะพบว่าประชาชนในจังหวัดเราเนี่ยตื่นตัวกันมากในเรื่องนี้โดยเฉพาะฝั่งของร้านค้าผู้ประกอบการนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้าน สินค้าทั่วไปหรือร้านเครื่องดื่มอะไรเนี่ยค่ะก็สนใจที่เข้าร่วมสมัครในโครงการนี้จำนวนมากดังนั้นฝั่งผู้ลงทะเบียนใช้โครงการคนละครึ่งก็จะพบว่าสิบล้านคนแรกนะคะในเฟสหนึ่งเนี่ย ใครที่ยังเหลือเงินอยู่นะคะเพราะแต่แรกเราไม่รู้ว่าเงินจะเหลือใช้ถึง เฟสสองด้วยอะไรเงี้ยบางคนก็เลยเร่งที่จะใช้เงินในเฟสหนึ่งซะให้หมดเพื่อจะได้รอรับเฟสสองอันนี้ก็บอกเลยนะคะว่าไม่จำเป็นต้องใช้เงินจนหมด ท่านก็สามารถที่จะเหลือเงินไว้สำหรับในเฟสสองตั้งแต่มกราถึงมีนาคมหกสี่ได้ด้วยดังนั้นเงินที่เหลืออยู่นะคะท่านสามารถใช้คนละครึ่งได้ตามร้านค้าตลาดแผงลอยตลาดนัดทั่วไปในจังหวัดจันทบุรีโดยเฉพาะ